สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะฮะสำหรับวันนี้ครับจะมาอัปเดตกิจกรรมกันนะฮะก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสมหวังในทุกสิ่งนะครับผมแล้วก็อ่ะมาดูนะครับรายละเอียดของช่องนี้กันต่อนะครับผมก็นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครตามเกมนี้อยู่นะครับสามารถดูคลิปเหมือนเกมนี้ได้ใน playlist นะครับผมก็ Mega Monster นะครับอยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะฮะโอเคเรามาดูที่กิจกรรมกันก่อนนะครับเริ่มวันที่นี้เลยนะครับนี่จริงๆกิจกรรมนี้มีมาตั้งแต่สองวันที่แล้วนะ ก็เป็น กิจกรรมนะครับสุ่มการันตีนะก็จะมี zekrom นะครับกับตัว Giratina นะฮะโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับผมไอ้นกวายไม่มาทีนะ นกวายไม่มากิจกรรมนี้เลยนะครับนี่ก็ดูพลังได้หกร้อยแปดสิบนะฮะ โอ้ยอย่างเท่เลยนะครับ damage ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับดูดิ อ่ะโอเคก็สุ่มนะการันตีเนี่ยประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะฮะคิดว่าน่าจะได้กันทุกคนนะครับนอกจากนี้ครับการสุ่มในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะได้ S อยู่แล้วด้วยนะครับผม อ่ะก็มาลองกันดูนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับโปเกมอนระดับ S บวกไปใช้งานนะครับจัดไปเลยนะครับ กิจกรรมถัดไปนะครับเป็น Lucky Spin นะครับก็เป็น Ho-Oh นะฮะโอ้โห กิจนี้ต้องเติมเงินนะครับถึงจะได้สุ่มมาเนาะได้เทพเป็น Ho-Oh เลยนะครับผม มีเทพสามตัวตอนนี้มาค่อนข้างดีนะครับผม ใช้ได้เลยนะฮะ โอเคในส่วนของกิจกรรมถัดไปนะครับให้กดเข้ามาที่อ่า Time Limit กันนะครับก็ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมอ่า New Login Reward นะครับก็เป็นกิจกรรมในส่วนของปีใหม่นะครับก็รับของรางวัลไปเลยมีทั้งทองนะครับทั้งเพชรทั้งกุญแจแล้วก็ไอเทมที่อัปเกรดพวกค่ามิตรภาพระดับสูงนะรับไปเลยครับ ก็มีอีกอันหนึ่งหลายอันเลยครับมีล็อกอินทั้งหมด อ่าหนึ่งสองสามวันนะครับรับไปเลยนะครับ ไอเทมตามนี้นะครับแล้วก็จะมีแพ็คเลจิกิกัสครับ แล้วก็มีแชมินนะฮะแล้วก็นี่ครับแพ็คคิวเลมนะครับผม เป็นระดับ S บวกเนาะสามแพ็คนะครับผม อ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นอ่า Spring Festival Pack นะครับอันนี้รับฟรีนะตอนแรกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับมารับฟรีเหมือนกันนะครับนี่ห้าร้อยเพชรนะ ประมาณนี้นะครับ ถัดไปเป็น reward นะครับ อ่ามารับของได้ อ่ะต่อมานะครับเป็น Lucky Bag นะครับอ่ากิจกรรมใหม่นะครับ ก็นี่ครับ ภารกิจนะครับทำภารกิจสำเร็จนะครับ รับไอเทมกันไปเลยนะครับในส่วนของอ่านี่ครับมันเป็นอ่า skin ฮัตซัมถาวรนะครับผมเออโคตรเท่เลยนะครับ สรุปเลยนะครับ วิธีเล่นกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่คุณทำภารกิจเนาะเห็นเลขเห็นหมายเลขไหมครับ ก็มีหนึ่งถึงสิบหกนะฮะ quest ทางด้านขวาก็มีหนึ่งถึงสิบหกเหมือนกันนะครับตัวอย่างเช่นครับในส่วนของตรงนี้นะฮะ login ครบห้าวันใช่ไหมครับ คุณก็จะได้ item ตามนี้นะครับ แล้วคุณก็มีสิทธิ์มาเปิดช่องที่สี่เห็นไหมครับอ่า login ห้าวันนะ อย่างแล้วก็ใช้จ่ายในส่วนของอ่าของทองนะครับยี่สิบล้านคุณจะเปิดเลขห้าได้อย่างเงี้ย นะครับเพชรสามสิบครั้งอย่างเงี้ยก็จะเปิดช่องที่หกนะฮะ อะไรเงี้ยอัปเกรด Pokemon ถึงสองร้อยครั้งก็เปิดช่องที่เก้าอะไรเงี้ยคือแต่ละอันก็จะมีภารกิจเราทำเนาะนี่ครับ Start Up Pokemon นะครับยี่สิบครั้งนะครับก็จะเปิดสิบหกอะไรเงี้ยนะก็มาลองเปิดดูกันได้นะ Donate Guild สี่สิบครั้งนะครับก็มาเปิดสิบห้าได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็แค่ทำตามเงื่อนไขต่างๆเนาะ โอเคนะผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กัน Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ